สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC อีกครั้งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดมินรวมทั้ง โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆมานะครับบอกว่าต้องการให้แอดมิน ทำเกี่ยวกับการซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะ ลองนะครับพาเพื่อนๆทำในสไตล์ของแอดมินแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ เพื่อนๆเข้าไปกดรับการฝึกซ้อมเป็นทีมตรงนี้ก่อนนะครับ การฝึกซ้อมเป็นทีมตรงนี้นะ เข้าไปกดรับนะครับแล้วก็จะมีกดรับให้ กดรับฟรีแล้วก็ดูวิดีโออีกหนึ่งครั้งจะได้รับมา2ครั้ง นะครับก็จะมาสะสมไว้ตรงนี้ค้นหาตัวที่เป็นมือโปรเนี่ยนะครับมือโปรนี่จะช่วยเราได้เยอะนะครับ ก่อนอื่นก็เลือกนักเตะก่อนนะครับเลือกทั้งหมดมาแล้วก็ ถ้าเราได้มือโปรมาแบบนี้นะครับคือ จะดีมากนะครับนี่ครับ จะทำให้การฝึกซ้อมนั้น นะฮะดีจริงๆนะครับ session มือโปรนะครับ session มือโปรตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมครับพอใช้แค่ ตัวเดียวนะครับพลังลดไปแค่ 3% แต่ว่าได้ ประสิทธิภาพการฝึกนะครับเกมรุกเต็มเลยนะครับ ที่เหลือเราก็ถ้าได้แบบไม่ได้มือโปรก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับอย่างเช่น นี่นะครับสี ตัวสภาพร่างกายจิตใจนะครับแล้วก็การครองบอลนะครับก็จะขึ้นมานะครับใช้พลังไปแค่ 6% เองนะครับตัวนี้จะช่วยทุ่นได้เยอะนะครับทุ่นได้เยอะนะครับในการฝึกก็ใส่ลงมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ช่องจะสังเกตเห็นว่าช่องเกมรุกกับการครองบอลเต็มแล้วครับทีนี้เราก็หาตัวมาเพิ่มเพราะว่าพลังของเรายังเหลือนะครับลดไปแค่ 6.75 นะครับ เราก็จะมาเพิ่มตัวที่เป็นสี เขียวก็ได้ครับเกมรับเอาเขียวมาใส่ก็ได้อีก2ช่องนะครับ เพื่อ ให้มีสีเขียวขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยครับแบบนี้พลังก็จะหายไปแค่ 12.75 นะครับก็กดยืนยันออกไปนะครับอย่าลืมครับก็ให้เลือกฝึกในช่วงคูณ2นะครับซึ่งวันหนึ่งก็จะฝึกได้ประมาณ4ครั้งนะครับก็ฝึกคูณ2แบบนี้นะครับกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณไม่เกิน30วินาทีนะครับก็จะได้ประสิทธิภาพคูณ2นะครับเพื่อนๆก็จะคุ้มค่านะครับกับพลังที่หายไป 12.75 นะครับแต่ได้ประสิทธิภาพเป็นคูณ2แบบนี้ก็จะคุ้มค่ากว่านะครับแอดมินก็จะใช้วิธีการแบบนี้เป็นประจำนะครับในการฝึกทุกวันนะครับ นะที่เหลือเราก็เหลืออีก3ครั้งที่เป็นคูณ2เราก็ไปฝึก เพิ่มในส่วนที่เราต้องการนะครับ ตรงไหนที่ยังอ่อนอยู่นะครับ เราก็ไปฝึกเพิ่มได้นะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าตัวที่เป็น เขาเรียกว่าเกมรุกนะครับ การครองบอลนะครับ เต็ม 12 แล้วนะครับทีนี้สามารถยกระดับได้นะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าตัวที่ยังไม่เต็มคือตัวไหนครับ สีเขียวนะครับ เหลืออีก จาก 10 เป็น 12 เห็นไหมครับ จาก 10 เป็น 12 ก็สามารถไปฝึกเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ให้ 10 ขึ้นไปนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ พอมียกระดับมาเราก็มายกระดับตัวนี้ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เกมรุกขึ้นไปอีกนะครับ นะฮะแบบนี้นะครับก็จะได้ นะฮะก็จะได้ ระดับที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ ยกระดับได้ถึง 5 ครั้งนะครับ อันนี้ เรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ค่อยไปฝึกนะครับ เสริมในส่วนของที่ยังอ่อนอยู่ อย่างเช่นเมื่อกี้เราเห็นว่า โซนที่เป็นเกมนะฮะเกมรับยังอ่อนอยู่กับสภาพร่างกายจิตใจ เราก็สามารถฝึกเพิ่มได้นะครับ โดย ใช้ฝึกพื้นฐานนี่แหละครับ นะตัวนี้ไม่มีเราก็ไปฝึกพื้นฐาน การฝึกพื้นฐานก็เลือกตามใจชอบเลยครับ ใส่เข้าไปนะครับ ลองค้นหาตัวไหนที่ใส่แล้วขีดสีเขียวมันเพิ่ม ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวไหนที่ใส่เข้าไปแล้วขีดมันเพิ่มน้อยหรือไม่เพิ่มนะครับ ก็นะครับให้เปลี่ยนนะครับ เอาตัวใหม่มาใส่นะครับ จะทำให้เซฟพลังได้เยอะขึ้นนะครับ ไล่จากน้อยไปหามากจะเป็นการดีนะครับ ลองไล่จากน้อยจากง่ายนะครับ ฝึกแบบง่ายๆนะครับ แบบนี้ ไปนะครับ ไปจนถึงขอบเขต นะแล้วก็เนี่ยครับจะขึ้นมา 3 ขีดแบบนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็ เป็น 12%นะครับ สภาพร่างกายจิตใจจะหายไป 12%ก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็ฝึกด้วยคูณ 2 แบบนี้ครับ กดคูณ 2 เข้าไปเลยนะครับ ก็ไปดูคลิปโฆษณาจากทาง ตัวเกมนะสั้นๆนะครับ ดูคลิปโฆษณาสั้นๆนะครับ ประมาณสัก 30 วินะครับ ไม่นานนะครับ นะเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการ ฝึกที่คุ้มค่าฝึกนะครับ กับพลังที่หายไปนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ที่แอดมินแนะนำไปนะครับ เป็นสไตล์การฝึกของแอดมินนะครับ หรือเพื่อนๆมีเทคนิคการฝึกแบบไหนที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆ ก็สามารถมาแชร์มาพูดคุยกันได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ